มาเตือนภัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฝนทิ้งช่วง เป็นภัยที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่เขาคาดการณ์นะครับว่าจะส่งผลยาวไปจนถึงต้นปี 2567 เลย โดยจะส่งผลนะครับให้ปริมาณฝนเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 5% ดังนั้นครับกรมชลประทานก็เลยมีการเฝ้าระวังผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง ต้องมีการบริหารจัดการน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับเพื่อใช้ในเรื่องการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรม แล้วก็น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆ ใช้ประโยชน์ 4 ด้านนี่แหละนะครับ โดยเขาใช้ความสำคัญเรื่องของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคมากที่สุดนะครับ โดยเขาจะเน้นบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่แล้งซ้ำซากนะครับ โดยโครงการชลประทานในพื้นที่ต่างๆ ก็จะประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทยอยครับปลูกพืชผลทางการเกษตรตามปริมาณฝน ถ้าฝนตกน้อยฝนทิ้งช่วง ก็ต้องทำการเกษตรในพืชที่ใช้น้ำน้อยด้วยนะครับ โดยย้ำว่าภาคการเกษตรต้องเน้นทำการเกษตรโดยเน้นน้ำฝนเป็นหลัก และใช้น้ำจากชลประทานเนี่ยมาเสริมเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ คิดว่ายังไงอยู่ในพื้นที่ชลประทานเดี๋ยวก็มีน้ำมาให้ไม่ได้นะครับ เพราะโครงการชลประทานเนี่ยเขาต้องควบคุมการเพาะปลูกให้เป็นไปตามแผน และเขาบอกเลยนะฮะว่าจะส่งน้ำอย่างประณีต เพื่อให้น้ำเพียงพอทุกภูมิภาคของไทย โดยณปัจจุบันครับน้ำใช้การในอ่างเก็บน้ำต่างๆ ทั่วประเทศเนี่ยมีปริมาณอยู่ประมาณกว่า 15,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2565 มีน้ำใช้การอยู่ที่กว่า 17,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นก็น้อยลงกว่า 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับซึ่งเป็นภาษาสเปนแปลว่าเด็กผู้ชาย ปรากฏการณ์เอลนีโญก็คือลมสินค้าที่พัดอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก อ่อนกำลังกว่าปกติ จนทำให้กระแสน้ำอุ่นเนี่ยไปคงที่อยู่แถบทวีปอเมริกาใต้ แถบนั้นก็จะเกิดฝนตกหนัก ตรงกันข้ามครับแถบประเทศไทยแถบอาเซียนนะครับเกิดปัญหาภัยแล้ง โดยเฉพาะเขาบอกปีไหนเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิสูงมากกว่าปกติ ก็จะยิ่งเกิดปัญหาภัยแล้งหนัก เพราะฉะนั้นกรมชลประทานเขาก็เลยเตรียมแผนรองรับไว้ ในขณะเดียวกันครับประชาชนและเกษตรกรก็ต้องบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ